การวันนั้นก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ชุดสืบนะครับไปนอกเครื่องแบบ แต่ปรากฏว่ามีพฤติกรรมหลายๆอย่างที่พี่น้องประชาชนที่เขาอยู่ละแวกนี้เขาสงสัยนะครับมีความประสงค์อยากจะ ทราบว่าตำรวจที่ไปนะที่ไปนอกเครื่องแบบนั้นใช่ตำรวจหรือไม่ ที่เห็นอยู่ต่อหน้า สถานีตำรวจภูธรบางแม่นางนี้ก็คือผู้เดือดร้อนทั้งหมดที่เป็นประชากรที่อยู่ในย่านละแวกนี้ นะครับ ส่วนคุณป้าเสื้อสีชมพูนี่ก็เป็นอบตที่ถูกที่ถูกดูหมิ่นเหยียดหยามว่าเป็นแอบอ้างว่าเป็นอบตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าชื่อเล่นชื่อเล่นของคุณป้านี่ก็คือป้าเต่า นะฮะเหลืออีกคนหนึ่งคือป้าต่ายยังไม่มานะครับคราวนี้ว่าวันนี้ในเจตนาของพวกเราเนี่ย ถ้าไม่ได้ชื่อ ตำรวจ สี่ห้านายที่ออกไปปฏิบัติวันนั้นซึ่งประชาชน อย่างพวกเราเนี่ยเราไม่มั่นใจว่าเขาใช่ตำรวจหรือไม่ถ้าโรงพัก หาชื่อทั้งสี่คนมาให้เราไม่ได้เนี่ยเราเราจะทำยังไงเราจะเรียกร้องให้ผู้กำกับมารับผิดชอบไหม ฮะ
จะเรียกร้องไหมครับ
เรียกร้องให้ให้ เออแล้วผู้กำกับผู้กำกับถ้าแค่นี้ท่านอยู่บริหารจัดการไม่ได้ผู้กำกับที่สภ.บางแม่นางนี้ ควรที่จะลงตำแหน่งเป็นผู้กำกับอยู่ตรงนี้ไหม
ไม่ครับ
อ่าไม่เอาแล้วใช่ไหม
ไม่เอา
เออเพราะว่าส่วนหนึ่งเราเห็นว่าไม่น่าจะปลอดภัยใช่ไหม
ใช่
เออตั้งแต่เช้ามาเนี้ยที่เราเดินทางมาที่สภ.บางแม่นางเนี่ยมีใครได้เห็นหน้าผู้กำกับบ้าง
ไม่มีไม่เห็น
ไม่มีใช่ไหมน้ำเย็นๆสักขวดได้กินไหม
ไม่
อ่าอันนี้อันนี้คือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนก็ไหนเขียนลงหน้าโรงพักว่า เป็นโรงพักเพื่อประชาชนเพราะประชาชนมาติดต่อทำไมเจอหัวหน้าสถานียากจัง ใช่ไหม
ค่ะ
เออเราเราเราเองเนี่ยตั้งแต่อยู่สภ.บางแม่นางตั้งแต่ผู้กำกับคนนี้มาอยู่ที่นี่ เคยได้มาเคยเคยเคยได้เห็นหน้าจริงๆของท่านไหม
ไม่เคย
ไม่เคยแสดงว่าผู้กำกับไม่ได้ออกไปพบปะประชาชน
ไม่เคย
เออ อบตแบบพูดแบบไม่เคยเลยใช่ไหม
ไม่เคย
อ่าอันนี้ มีมีหลายๆคนที่มีผลกระทบแต่ เอาง่ายว่ามีหลักฐานอยู่ในมือพอสมควรที่เอ่อเป็นเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบชุดนี้ใช่ไหม อ่าที่ ไปกระทำการเหมือนกับไม่อยู่ในกฎหมายไม่อยู่ในระเบียบหรือวินัย ทีนี้ว่าถ้าตำรวจชุดสืบชุดนี้ยังอยู่โรงพักนี้อยู่ พี่น้องประชาชนจะรับได้ไหม
ไม่ได้
อ่าก็คือว่าความเดือดร้อนตรงนี้ เอ่อ เหมือนกับว่าที่เขาจับมาที่ผ่านมาเนี่ย ใช้ศาลาพักร้อนเป็นที่สอบปากคำใช่ไหม อ่าแล้วก็ไปกระทำการอะไรก็คือไม่ได้ส่งพนักงานสอบสวนใช่ไหม
จ้า
อ่าอันนี้คือผลกระทบที่น้องๆหรือคุณป้าเองนะครับมีผลกระทบในย่านนี้ เอ่อ เล่าคร่าวๆที่ว่า ชุดสืบชุดนี้พี่น้องประชาชนที่มาหาผมวันนี้แล้วก็มาพบผู้สื่อข่าววันนี้ นะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้บ่อยไหม
ตัวแทนไหมพอดีเดี๋ยวลองจะ ลองทดลองสอบครับ
ฮะ
เดี๋ยวจะชี้แจงเรื่องกรณี สี่คนน่ะเดี๋ยวเขาจะให้ชี้เลยเป็น paper ให้ชี้เลยว่าเขาจะทำมาห้าคนนะให้ชี้เลยว่า
อ่า
หนึ่งสองสาม
อ่า
แต่ขั้นตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวน
ครับ
อ่าคดีสอบสวนเรื่องเพิ่มเติมอยู่
อ่า
ครับเดี๋ยวรอใจเย็นสักครู่
ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวให้ให้ตัวแทนชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์นะเอาคนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เห็นนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทำ paper มาให้ชี้
ครับได้ครับ
ตอนนี้มันพรบโลกหน่อย
อ่า อ้าวก็ได้ครับ แต่มันช้าชาวบ้านเลยรู้สึกไม่สบายใจกลัวจะไม่ได้เห็นหน้า
เสียเวลา
นะครับ
มาเช้าแล้วยังไม่เสร็จอะไรเลยสักอย่าง ถ้าไม่รวมก็ไม่เดิน
อันนี้ประชาชนได้เดินทางมาตั้งแต่ตอนเช้านะครับยังไม่เจอ ผู้กำกับเลยนะครับ
เบื้องต้นต้องขอบคุณ ทางสมาคมมากนะครับ ใครอ่ะใครอ่ะ
เนี่ยสภสถานีตำรวจภูธร บางแม่นางนะครับ อันนี้ประชาชนนะที่เข้า มาในสภอ บางแม่นางนะครับ
ใจเย็นๆนะฮะแล้วก็ ช่วงนี้นะพยายามเตือนทุกคนว่าพยายามใส่แมสแล้วก็อย่ารวมกลุ่มกันเยอะเนาะอย่ารวมกลุ่มกันเยอะ
นี่ไงพี่นี่นี่พี่เขาเลยเอาได้แล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่ารวมกลุ่มมุมนู้นคนหนึ่งมุมนี้คนหนึ่ง
น้ำครับ
ถ้าไม่รวมก็ไม่ออก
ขอบคุณมากครับ
นี่ไงน้ำแดง
เนี่ยครับมีประชาชน หลายท่านนะครับที่เข้ามาสภอ บางแม่นางนะครับ
ก็ผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่วะไม่ยอมรอผู้ใหญ่บ้านโหผู้ใหญ่บ้านก็รีบมาเนี่ย
เอามาพี่ดาวไปเยอะดิ